โอเคครับ เมื่อกี้เราได้รู้แล้วนะครับว่า สิ่งที่จะรัน Joomla ได้เนี่ยมันก็ต้องมีเซิร์ฟเวอร์โอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะจำลองเครื่องเราเนี่ยให้เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ เพื่อที่จะให้มันรัน Joomla ได้ให้มันทำงานได้นะครับ สาเหตุที่เราทำให้เครื่องเรารันได้โดยที่เราไม่ไม่ใช้เซิร์ฟเวอร์จริงก็เพราะว่าถ้าเราใช้เซิร์ฟเวอร์จริงเนี่ยบางทีในการอัปโหลดการติดตั้งอะไรต่างๆนะครับมันมันจะช้านะฮะมันจะช้า เราทำในเครื่องเสร็จแล้วปุ๊บเราค่อยอัปโหลดแล้วก็ตั้งค่านะครับ จะได้ทำได้รวดเร็วนะครับ ติดตั้งอะไรก็จะคลิกคลิกได้เลยนะครับ โอเค ตัวที่เราจะใช้นะฮะเราจะใช้ WAMP Server นะครับ WAMP Server นะครับ W ก็คือ Windows นะครับ A ก็ Apache M ก็ MySQL P ก็ พี เอช พี นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ wamp server dot com นะครับ แต่ว่าในเครื่องอในข้อมูลที่ได้ไปนะครับ ก็จะมี ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ Resource Software นะครับ แล้วก็ WAMP Server นะครับ ทีนี้ก็มาดูเครื่องของเรานะครับว่าใช้กี่บิตนะครับ ก็วิธีดูก็คลิกขวาคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ดู property ดูนะครับ ก็จะเห็นว่า มีกี่บิตนะครับ อย่างของผมก็ หกสิบสี่ บิตนะครับ โอเคนะครับ ถ้า หกสิบสี่ บิต เราก็เข้าที่โฟลเดอร์ หกสิบสี่ บิตนะครับ ต้องติดตั้งตัวนี้ก่อนนะครับ Visual C สองพันสิบ นะครับ Visual C plus plus สองพันสิบ นะครับ เพื่อเป็นตัว library ในการรันนะครับ WAMP Server ตัวนี้นะครับ ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ ถ้าเห็นแบบนี้ก็หมายความว่าเราติดตั้งไว้แล้วนะฮะ เราติดตั้งไว้แล้วก็ cancel ได้ หรือว่าถ้ายังไม่ติดตั้งก็ next next yes yes โอเคโอเคนะครับ ก็จะได้นะครับ อันนี้ผมผมปิดไปแล้วกันนะครับ
มีมีแล้ว
อ่าโอเคทีนี้เราก็มาติดตั้ง WAMP Server นะครับอ่า WAMP Server ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ แล้วก็ กดยอมรับนะครับอ่ากด next แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการใช้งานนะครับ ทีนี้กด next ไปนะครับ ตรงนี้ C WAMP นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นไดดีนะครับ เพราะว่า โปรเจกต์เราจะอยู่ที่ไดดีนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เพื่อเป็นการป้องกันว่า บางทีเครื่องเราเข้า Windows ไม่ได้ต้องไป format เครื่องลงใหม่แล้วก็ format ได้เลยนะครับ โดยที่โปรเจกต์ข้อมูลเรามันยังอยู่นะครับ โอเค ประมาณนี้ก็ next next yes yes โอเคโอเคนะครับ ขั้นตอนนี้ผมจะไม่ ไม่อันนี้แล้วกันนะครับ ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าไฟล์มันมีเยอะนะครับ มีทั้ง Apache พี เอช พี MySQL แล้วก็พวก ตัวโปรแกรมเสริมนะครับ SQLite นะครับพวก พี เอช พี MyAdmin นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่า เราก็จะใช้ตัวนี้ <coughs> นะครับ พอรันขึ้นมาเสร็จนะครับ เราจะเห็นว่าจะมีตัว W สีเขียวโผล่ขึ้นมานะครับ W สีเขียวโผล่ขึ้นมาข้างล่างนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ โอเค โอเค พอเราได้นะครับ สีเขียวเสร็จแล้วนะครับ เราก็ลองทดสอบรันดูนะครับ โดยคลิก W สีเขียวนะครับ เราจะเห็น Control Panel ตรงนี้นะครับ เลือก Localhost สมัยก่อนนะครับ เราอาจจะใช้ AppServ นะครับ แต่ว่า AppServ เนี่ย รู้สึกว่าตอนนี้จะไม่พัฒนาแล้วนะครับ โดยเวอร์ชันล่าสุดเนี่ย จะใช้ พี เอช พี เวอร์ชัน ห้าจุดสอง นะครับ ซึ่งมันไม่ support Joomla สาม นะครับ นะครับ โอเค นะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเข้าไม่ได้นะครับ forbidden นะครับ เราก็สามารถที่จะ request เรียก เซิร์ฟเวอร์ได้ สอง แบบนะครับ อันนี้คือเรียกแบบโดเมนนะครับ ทีนี้เราจะเรียกแบบ ไอ พี ก็คือพิมพ์ หนึ่ง สอง เจ็ด จุด ศูนย์ จุด ศูนย์ จุด หนึ่ง นะครับ แล้วก็ enter นะครับ นะฮะอันนี้คือเรียกแบบ ไอ พี แล้วก็ก็จะได้หน้านี้นะครับ โอเคนะครับ หน้านี้มันอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ตรงนี้ครับ คลิก W สีเขียวนะครับ แล้วก็เลือก w w w directory นะครับ นี่คือ root ของเว็บไซต์เรานะครับ พอมันเรียกตัวนี้ปุ๊บนะครับ ที่เราเห็นหน้านี้นะครับ ก็คือมันไปเรียกเอาหน้า index dot P H P ตัวนี้มาโชว์ โอเคนะฮะ index dot P H P ตัวนี้มาโชว์ตรงนี้นะครับ นั่นเองนะครับ นี่คือส่วนของเวอร์ชัน Apache เวอร์ชัน พี เอช พี แล้วก็เวอร์ชัน MySQL นะครับ ข้างล่างนะครับจะเป็นโปรเจกต์ของเราอยู่ที่นี่นะครับนะฮะข้างล่างนะครับอ่าครับผมนะฮะของเราที่ติดตั้งใหม่ๆ ก็อาจจะยังไม่มีโปรเจกต์อะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวจะพาสร้างโปรเจกต์อีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คือขั้นตอนของการติดตั้ง WAMP Server ในการจำลองเครื่องของเราเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ